แล้วก็เราจะไม่เสี่ยงอีกวันนี้เราจะไม่เสี่ยงนะโอเคแต่ว่า ก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างนะครับวันนี้มีนี่เลยนะครับบัฟสุดคลาสสิกนะครับสำหรับช่องนี้เลยคลาสสิกมากๆเพราะว่ามันประหยัดมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะไปหาชื่อเสียงของบันนี่ดูเหมือนว่าผมจะรักบันนี่แบบเถื่อนๆแบบนี้มากกว่าบันนี่ที่น่ารักนะ เพราะว่าตลาดมืดเนี่ยรู้สึกว่ามันมีของค่อนข้างดีมากกว่าตลาดธรรมดา ทำไม นายถึงรักของเถื่อนอย่างนั้นน่ะ มีนี่อยู่ ก็ค่อยๆเข้าไปรอบก็ได้นะครับตัวนี้ คงจะไม่ต้องอธิบายมากหรอกค่อยๆเข้าไปรอบก็ได้นะ คือคลิปนี้นะครับผมอาจจะต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าต้องใช้อะไรพวกนี้อ่ะแต่ว่าทุกคนก็ค่อยๆตีไปได้นะครับ ของผมก็อาจจะใช้ตัวนี้ไปเพราะว่าต้องเอาบัฟเนี่ยไปลงในโหมด hard ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปลงในโหมด hard ให้อีกทีนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับ เราจะไม่เสี่ยงนะชั้นบนเนี่ยเราจะไม่วิ่งไปแบบพรวดพลาดพรวดพลาดนะครับนะครับคลิปนี้ เพราะว่ามันโหดเกินไปอ่ะ อันนี้ก็ถุนระเบิดเนี่ยก็เอามานะครับเผื่อว่าใครจับฉลากได้นะจากนี่นะครับไม่ก็ไปแลกจากอีเวนต์นั่นโน่นนี่ไม่ก็ season pass โอ้พระเจ้าจอร์จถุนระเบิด เอาพวกเขาเหล่านี้ออกมา แล้วก็ค่อยๆเข้าไป มาเนี่ย โอเค ไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ระวังติดระวังติด พักก่อนพักก่อน พักไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ลูกระเบิดมา เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมย้อน เฮ้ยถ้าเราใช้ถุนระเบิดนี่ ไม่เป็นอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้อ่ะมันเป็น เพราะว่าต้องจับจังหวะดีๆโอเค แล้วแบบนี้จะทำยังไงต่อนะครับค่อยๆค่อยๆแบบนี้ออกมานิดนึง แต่ว่าอย่าออกนานนะครับ โอเค ถ้าจังหวะมันไม่ได้นะครับก็ค่อยๆเนี่ย ให้มันตีเป็นจังหวะเดียวกันพวกนี้ตีเป็นจังหวะเดียวกันหมดเลย แล้วค่อยๆไป อันนี้เป็นมีดพานะครับ มันก็อาจจะแรงหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่มีดบางตอนครับเนี่ย36 36นี่เทียบเท่ากับ คาตานะเลย ได้คืนมาหนึ่งค่าดีไปเฮ้ย <laughs> ก็ลองกันได้นะครับ ลองกันได้แบบเนี้ย คืออาจจะไม่ได้เสี่ยงมากอะ โอ้โห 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 โอ้โอ้ไม่ได้ แคมป์ตรงนี้ไม่ได้ โอ้ มา ค่อยๆขยับแบบนี้นะครับ ให้มัน จังหวะมันได้ก่อน ส่วนมากนะครับ มันจะเล็งไปที่ตัวเล็กนะผมว่า เนี่ย นั่นไง มันเล็งไปที่ตัวเล็ก โอ้ จับจังหวะยากแล้ว150มันจะ เปลี่ยนแล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีตีของมันแล้วนะครับ ก็คือมันสับสองครั้ง มันจะสับสองครั้งเพื่อเปลี่ยนจังหวะตี จังหวะเนี้ยมันก็จะ เพิ่มความเสียหายแล้วก็ดูดเลือดเพิ่ม โอ้ เรียบร้อย หลังจากต่ำกว่า 80 มั้งมันก็จะเปลี่ยนอีก ให้ 80 ก็ 90 นี่แหละ โอ้ ไม่ ถ้าในโหมด hard ใช้ปืนเลยนะครับ ปืนก๊อกเนี่ย ยิงเลยตัวนี้ ไม่งั้นเราสู้มันไม่ได้เนี่ย มันดูดเอาดูดเอาเลยครับ เราต้องเอาชุดทหารมาใส่ครับ แล้วก็ค่อยๆไป เคล็ดลับก็คือว่าใช้ยาเล็กนะครับ อย่าไปใช้ยาใหญ่นะ เฮ้ย น้ำ โอ้ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนทิศ โอ้ เปลี่ยนทิศ คือยาเล็กมันกดได้เรื่อยๆไงครับ แต่ว่าถ้าเป็นยาใหญ่เนี่ย เราอาจจะมีตรรกะไงว่า จะต้องให้เลือดมันต่ำกว่านิดนึงอะไรพวกนี้ คือของผมเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า สัก 80 มั้ง เพราะว่าถ้าระเบิดมาเนี่ย มันก็ 200 ไงครับ 200 ก็เทียบเท่ากับว่า เป็นยักษ์ตัวนี้อ่ะ 82 ครับ ถ้าเป็นชุดทหารน่ะก็ 82 พวกนี้ผมก็ไม่อยากให้ <laughs> นั่นน่ะ ถ้าระเบิดมาก็คือบึ้มเลยมันน็อกเราได้เลยนะครับ โอ้นี่จะประหยัดไปถึงไหนเนี่ยยิงเลย ไม่ต้องประหยัดแล้ว คือไม่ยิงได้ไหมตรงนี้วิ่งไปเลยได้ไหมได้ ได้ คือจะวิ่งผ่าไปเลยก็ได้นะ เฮ้ยนานๆทีจะมีของดีเว้ย แบบนี้ผมเรียกว่าของดีเลยแล้วกัน หัน อุ้ยอุ้ยพี่ชายเลือดดูเลือดสิครับดูเลือดเฮ้ยเป็นธรรมดาลูกน้องไปแล้วครับ เลือด100ไปแล้ว เฮ้ยง่ายจัดเลย อุ๊ย เฮ้ยถ้ามันสวนมานัดหนึ่งตายเลยเฮ้ยมันเข้า82แล้วเนี่ยเลือด ต้องเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเพิ่มละ ไม่รู้ว่าใครทำได้หรือเปล่านะครับวิ่งซอกแซกหลบอะไรพวกนี้เนี่ยวิ่ง หลบพวกนี้ลูกตุ่มเนี่ยหลบให้ได้หมดทุกอันครับ ผมทำไม่ได้ โอเค ค่อยๆค่อยๆเตรียมหลบเตรียมหลบ เฮ้ยได้ เนี่ยประมาณนี้ก็หลบได้นะครับคือไม่ได้หนีนะครับตีอยู่ ไม่ปล่อยไว้หรอก ขึ้นเยอะซะด้วยครับงานนี้มีแต้มกระต่ายนะครับแล้วก็มีแต้ม ธงอะไรพวกนี้ โอ้โห ขี่รัวๆ เดี๋ยวถ้าผมล่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะผมจะไม่เอาสเต็ปตอนล่อนะครับเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาเนาะ เพราะว่าอันนี้ใครๆก็รู้นะครับว่ามันล่อยังไง ตรงนี้ก็เปิดเร็วๆครับกดมือแล้วก็รอบอะไรพวกนี้เร็วๆ ลุยเลยแล้วกันอันนี้เร็วมากนะครับมันก่อตัวกันเร็วมากเลย เฮ้ย แต่ค่อนข้างทำยากอยู่นะ ผมแนะนำว่าเป็นถุนระเบิดดีกว่านะครับ ล็อกจังหวะยาก ไม่ไปเลย โอเคตามด้วยระเบิดเลยถ้าล็อกได้แล้ว เนี่ย มันก็จะเหลือเลือดประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยเหลือเลือดประมาณนี้ แล้วก็หน้าไม้ไปได้นะครับหน้าไม้ไปได้ส่วนของผมไม่ หน้าไม้แล้วบึ้ม โป๊ะเรียบร้อย ตรงนี้ใครจะใช้ปืนก็ได้นะใช้ค้อนอะไรไม่รู้ <laughs> ได้หมดนะ ไอ้พวกนี้เอ้ยแต่ว่าสเต็ปนี้ก็ค่อยตีไปก็น่าจะได้นะแต่ว่าไม่นะครับผมก็สาดไปเลยแล้วกัน เฮ้ยต้องมีหมอบเฮ้ย โอ้ ลืมหมอบไปได้ แล้วเมจมันเท่าไหร่มันถึงกลายเป็น20อ้อ18กลายเป็น20เลยเหรอในนัดเดียว โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอด แล้วเราก็ต้องมาเคลียร์ทางครับตรงนี้เคลียร์แค่ตรงนี้ก็พอละ เฮ้ยทำไมหน้าไม้มันไม่เพิ่มวะอยากให้หน้าไม้มันเพิ่มนะครับแต่ว่ามันไม่เพิ่มเว้ย ผมว่าไม่น่าใช่บั๊กแล้วแต่ว่ามันเป็นความจงใจมากกว่าความจงใจของ นักพัฒนา อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วที่จะล่อแล้ว ชั้นนี้รู้สึกว่าเบาๆนะครับไม่ได้อันตรายมากอะไร มา โห มีค้างด้วย มีค้างด้วย ตายดิ เปิดอย่าเข้าไปลึกนะครับตรงนี้ กดวิ่งเร็วเลยตรงนี้ อย่างน้อยมันก็แซงหน้าตัวอ้วนได้อะนะ ไม่ค่อยชอบยาใหญ่เลยครับมัน ไม่ค่อยคุ้มค่ามากนัก นั่นไง นั่นไงเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว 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 โอเค ครั้งนี้นะครับผมจะใช้ถุนระเบิดแล้วกันนะ นี่มา ค่อยๆ เอ้ย ครั้งนี้มันวางง่าย ง่ายกว่าตัวนั้นเลยนะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เอ็งไปเลย บึ้ม แล้วก็ตามด้วยหน้าไม้ก็ได้นะครับ ผมก็สาดเลยแล้วกัน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ มันหมดไปเท่าไหร่แล้วเวลาเนี่ย โอ้ พระเจ้าช่วยหมดไป 40 นาที เกือบ1ชั่วโมงเลยกับบังเกอร์นี่ โอ้ เข้าเห็นชัดเจนเลยว่าเข้า 102 อันนี้แจ็คเก็ตนะครับ แจ็คเก็ตไม่ใช่ชุดเกราะทหารนะ มันรอดอยู่นะครับ เนี่ย เกราะเท่าไหร่ 16 อ้าว ล็อกโซ่นี่หว่าฮะ เฮ้ย ระเบิดต้องมา